สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีก็เลยพาพ่อใหญ่ออกมาย่างจ้า อยู่แต่ในห้องแล้วอย่าสิเป็นง่อยกัน <laughs> กว่าสิออกกล้องได้พี่น้องเอ้ย ต้องมีข้อแม้เด้เนี่ย ข้อยว่าถ้าเจ้าบ่ให้ข้อยถ่ายคลิป มื้ออื่นข้อยสิบ่ตัดเล็บให้เจ้า เจ้าลงไปตัดในร้านเสริมสวยเลย <laughs> ลาวย้านลาวได้เสียเงิน ลาวว่า โอ๊ย ถ่ายก็ได้ บ่แม่นหยังดอกจ้ะพี่น้อง ลาวว่าลาวอาย ลาวเฒ่าแล้ว ลาวบ่คือเก่า สมัยแต่กี้ลาวย่าง ลาวก็ย่างผู้เดียวได้ แต่ตอนนี้ลาวย่างลาวต้องใช้รถ เห็นบ่พี่น้องคะ ลาวเลยว่าบ่อยากให้พี่น้องเห็นสภาพลาวตอนที่แบบย่างบ่ไหวเนาะ ลาวก็ 90 แล้วพี่น้อง ข้อยก็เลยว่ามีพี่น้องถามหาเจ้าว่าเจ้าเป็นจั่งใดคือบ่เห็นจักเทื่อ พ่อใหญ่เป็นจั่งใด แฟนเป็นจั่งใด สบายดีไหม ซี้นะ ข้อยก็เลยว่าเพิ่นอยากเห็นเจ้า ขอถ่ายจักคลิปแหน่ ซั่น ลาวก็เลยว่าโอเค คันพี่น้องอยากเห็นก็จะให้ถ่าย ว่าซั่น โอ้ย ฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็มีโลกส่วนตัวเนาะ ลาวอาย ย่างบ่ไกลดอกจ้ะพี่น้อง มาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์แถวบ้านนี่ล่ะค่ะ ย่างไกลบ่ได้ พ่อใหญ่ลาวเมื่อยพี่น้องค่ะ ย่างไกลเดี๋ยวก็เซาแหบๆ แล้วนะ เห็นบ่นะ เริ่มพักแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะกลับไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิมีเมนูอีหยัง เดี๋ยวสิเว้าอีกทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เริ่มเซา เริ่มนั่งพักแล้วเนี่ย โอ้ย ว่ามันขวัญกับเลียมเนาะ เลียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเลียม ไปเฮ็ดแนวกินก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิต้มไก่ต้มน้ำปลานะจ๊ะ เอาสมุนไพรเลย ไทยลงหม้อเลยจ้ะ ไทยเฮิร์บลงไปค่ะ หัวจิงไค ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะจ๊ะ ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี รากผักชีไม่มีก็ใส่ทั้งต้นเลยค่ะ I don't care นะคะ ใส่ลงไป คนอื่นเพิ่นก็บ่ใส่คือข้อยดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสูตรข้อยบ่คือชาวบ้านจ้า สูตรทำกินได้ทำขายเจ๊ง คือว่าล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่กระเทียมลงไปสัก 3-4 จีบจ้ะพี่น้องค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่ป่าหิมพานต์เราลงไปเลยจ้า พุ้นน่ะ มื้อนี้ต้มไก่ป่าหิมพานต์ได้จ้า บ่แม่นไก่บ้าน รสดีจ้า ใส่ลงไปเพิ่มความอร่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลาตรากะเทยน้อยแบกเครวยนะจ๊ะทุกคน ซีอิ๊วดำตราเด็กหัวดอใส่ลงไปโลด ให้มันถูกหัวเถิกหัวเถินโลด มื้อนี้มีแต่โซเดียมทั้งนั้นจ้า I don't care นะคะ <laughs> ใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วเติมด้วยน้ำแร่จากภูเขาหิมาลายาบูเก้นะจ๊ะ จากประเทศเนปาลี ใส่ลงไป ซีอิ๊วดำนำเด้อพี่น้อง ข้อยลืม ข้อยพากบ่ทัน <laughs> ข้อยพากกลับหน้ากลับหลังจ้า ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันลงไปเลยจ้า เติมน้ำแร่ลงไปเสร็จแล้วเราก็เปิดแก๊สเลยค่ะ ไฟแรงเลยค่ะ พอฟอสแล้วเราก็มาผ่อนเป็นไฟกลางจ้า ต้มจัก 40 นาทีก็พอค่ะ เพราะว่าเป็นไก่ป่าหิมพานต์ บ่แม่นไก่บ้านนะคะ ถ้าไก่บ้านก็สิต้มโดนกว่านี้แน่จ้า หม้อเริ่มฟอแล้วนะคะพี่น้องค่ะ จากนั้นเรามาปิ้นไก่เลยค่ะ ปิ้นปุ๊บเลย เพื่อจะให้มันสุกทั่วถึงนะคะพี่น้องค่ะ พากย์ไปท้องก็ฮ้องไปเอิกๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พระเอ้ย ดากก่อนอยู่ในท้องข่อย แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันสุกสองด้านเราก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า เห็นบ่เป็นตากินบ่พี่น้อง จากนั้นเราก็ไปตำแจ่วเลยจ้าพี่น้องค่ะ ไปตำแจ่วแซ่บๆ เลยจ้า ใส่กระเทียมลงไป พริกจินดาลงไป เพีย เห็นบ่ ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว ตำลงไปเลยค่ะ ให้มันแหลกสลายในมือเราไปเลยจ้า พริกกับกระเทียม จากนั้นก็ปืน <laughs> ลิ้นพันค่ะ เติมรสชาติตามใจปากหรือลิ้นเราเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำตาลแป๊บลงไปเลยค่ะ หนึ่งคันรถ มันสำปะหลังหนึ่งกระสอบใส่ลงไปให้มันหัวเถิกหัวโล้นไปโลดจ้า ฮูแคร์ น้ำมะนาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เป็นคนไม่ทานเปรี้ยวใส่สองฝาก็พอค่ะ ไลม์จู๊ดใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาตราเคน้อยแบกเครวยเหมือนเดิมจ้า แล้วก็โคเรโคเร ซิมเบิ่งว่าได้หรือยัง เค็มหรือยัง ถ้าเค็มแล้วเตรียมฟอกไตเลยจ้า ไปแล้วจ้า บายบาย